สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่าวดาวบ้านนาคือเก่าพี่น้องก่อนสิไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องบ่ได้เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อ ช่องบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องช่องวิถีชีวิตเกี่ยวกับทางชนบทนี่แหละ การเป็นอยู่ ชีวิตประจำวันพี่น้อง นี่แหละมื้อนี้ก็สิลงบ้านโนนสูงพี่น้อง จุเพิ่นเตรียมตัวสิไปบุญแล้วบ่จักแหละบุญพระธาตุอิงฮังนมัสการพระธาตุอิงฮังพี่น้องอยู่แขวงสะหวันนะเขตพุ่นแหละอยู่ใกล้ๆตัวเมือง ใกล้ๆตัวเมืองสะหวันนะเขตพุ่นแหละ สำหรับเงินที่เอื้อยเพิ่นส่งมา ผูกแขนน้องแทนกะมื้ออื่นเป็นมื้องานผูกแขน ตอนบ่ายเพิ่นแหละจังสิไปผูก สิไปผูกแขนเป็นตัวแทนจากเอื้อยนั่นแหละไปผูกแขนน้องแทน เพิ่นก็ส่งไปผูกแขนน้องแทนกะ เพิ่นก็บอกแล้วว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าเฮาก็สิลงแต่เช้าพุ่นแหละมื้ออื่นก็นะ แต่ว่ามื้อนี้สิลงไปเล่นบ้านโนนสูงซะก่อนแบบว่า เขาเจ้าไปบุญหลายไปเบิด ยังเหลือแต่แม่เฒ่าอยู่หั่นแม่เฒ่าเราสิอยู่กับไผแหละเดี๋ยวไปเบิ่งซะก่อน เฮาก็ตอนสิบเอ็ดโมงจังสิไป สำหรับ ได้ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ เอื้อยทางอังกฤษนั่นแหละให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็ส่งเงินให้ บ่าวดาวนำ ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวนั่นแหละ จะได้ก็ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนประสบผลสำเร็จกับการงาน ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเบิดมีความสุขหลายๆเด้อเด้อ ไปเฮาเดินทางไปเบิ่งกันเลยแบบว่า เขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยัง <laughs> อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยโอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวเพิ่นสิอยู่เถียงนาบ่น้องแทนก็ได้ แดดออกพี่น้องแต่ว่าลมแฮง โอ้ยท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย ขี้เมฆไหล แดดออกแต่ลมก็แฮงพี่น้องบรรยากาศพอดีเลยเย็นๆ บ่ร้อนบ่หนาว นี่สิเป็นเรือนสาวสุยหรือว่า เรือนยายเงิงนั่นเองพี่น้อง ใกล้ๆกับ เรือนเฮานี่แหละ บ้านเพิ่นกว้างขวางดีขนาด อืมขี้ฝุ่นแล่นไงกุ้มแล้วพี่น้องไอ้รถใหญ่เพิ่นแล่น มาฮอดบ้านโนนสูงเรียบร้อย เพิ่นสิเอาเคลื่อนสิเคลื่อนทับแหละ เพิ่นสิไปพุนธาตุ สิไปไส ฮะ
เที่ยวไหม
เที่ยวไส
เราบ่ไปบ่
บ่บ่ได้ไป
เอาดี
เอ้ยบ่มีเงินบ่ได้ไป บ่
ๆไปดีพี่น้อง
สามหมู่ไปสิ ไปพี่น้อง เอ้าบักหน้าหัวนี่
ฮะ
มึงก็บ่ไป
ไปก่อนที่ไปน้ำลังตัวสิเอ็มลงสิไป
เออมึงไปที่มึง
อยากได้หยังก็ฝากนะ อยากได้หยัง
จะได้ไข่ท่านอีกครั้ง
ฮะ ไข่เน่าได้ <laughs>
สบาย
ใช้
วันนี้เราสิไปเที่ยว
ใช้เงินไปเที่ยวนะมาเบิ่งก่อนเปล่านักปานใด
บ่ดาว
หึ บ่บ่ได้ไป
สบายดีพี่น้อง บ่ไปพร้อมกันนี่
บ่ไปก่อนเพราะว่า
ปิ่นมา
ช่วงสิบเอ็ดโมงอย่างที่ไป
ปิ่นมา
น้องแทนอยู่ไส
อยู่ลุ่ม
เออ
เห็นยัง
มีภารกิจหนึ่งเตรียมเตรียมเบิ่งคลิปรถอิหยังก็ได้
เอาเอามาให้อ่านไปเที่ยว
โอ้มามามาปันกัน สองพัน กีบนะนี่นี่ สองพัน นี่
ว่าเงินสิไปเที่ยวยังสิยังมาให้อยาก
ห้วยก็จะซื้อไข่ไข่นกท่า นี่พี่น้องเพื่อนก็สิไปแล้ว
เนี่ยมันเต็ม เต็มบ่นอนทางใน
เพื่อนสิไปแล้ว
ล้นแล้ว
จักโมงสิกลับพากันไปนะ อืม พอดีอยู่สำนี้นะธรรมดาอยู่ เลยพี่น้องเพื่อนสิเริ่ม ไปเที่ยวกันแล้วเฮากับประมาณสิบเอ็ดโมงเฮาสิตามไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ก็ได้รถงามแท้บ่เนอะ กำลังสิลงไปหา
ดำเอายังดำ
ชนรถนี่ชนรถ
โอ้ยโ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 ยชนกันบ่ได้เลย
ชนรถ ชนรถนี่ชนรถ
โอเค โอเคพี่น้องตอนนี้ก็อยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยยังอยู่ไม่เถาเราห่อข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มมัดพี่น้องนี่
อืมข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดอันลาวเฮาผัดบ่คือทาง เมืองไทยได้พี่น้อง
เป็นในเมืองไทยแบบ
พี่น้องทั้งเมืองไทยนั่นเห็นนั่นหญ้าน้องน้ำน้องเทนนะ เห็ดโคมใหญ่ใหญ่แล้วเราเอาใบยังห่อแหละ ไม่ได้ตามแม่น้องเทนลืมซะ
ใหญ่บ่ว่าใหญ่ๆเลย
ใหญ่สำแขนนี่
อืม
อันนี้เฮาบ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ดกีบใหญ่แล้วก็บ่ได้เห็ดโคมใหญ่ เห็ดกีบน้อยๆใส่ข้าวบ่หลายนะพี่น้องมันจังแซ่บมันจังหวาน
ข้าวใหม่พี่น้อง
ข้าวใหม่
ใส่ก็เป็นใส่มะกล้วยสุกพี่น้อง
เออใส่มะกล้วยข้าวใหม่หักแต่ว่าบ่ข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวพ้นห้ำ
คนทำ
พ้นปีนี่น่ะบ่มีเดือนสิบเอ็ดแล้วก็บ่มีเดือนสิบสอง
ตกตลอด
ตกตลอด ตกน้ำตกนี่ตกอลีตกอลอ เดือนสิบสองน้ำเต็มพังวางหันดิ โทรไปตามเนี่ยว่าสุกกระเดกจะว่าเขาได้ปลาบ่จักว่า น้ำเต็มพังเพราะว่าบ่ได้ปลา
บ่ได้แล้ว
มันไปลี่ทางใดเบิดปลาน่ะ
มันหนีเบิดแล้วเดือนสิบสองมันลงเบิด้
โอ ย
การเจ็ดได้
มันก็แหละบ่ได้กิน
เจ็บเจ็ดเป็นได ยังไง
ปลาก็บ่มี
คือทางซ้ายเซกับบ่มันแบบว่ามัน ท่วมช่วงไหนมันบ่มีปลา ปลาลงเบิด เดือนสิบสองเนาะเขาสิคิดว่าน้ำสิท่วม
ไปเก็บเอาผักกระแยงแหน่ดำ โอ้ยบ่มีหมูกินตามกล้วยแล้วเนาะ
เพื่อไปจังตั้มเออ
ไผก็สิไปเบิดเลย
บ่ไปไปเลยเด้อ
นี่นะผักกระแยงนี่แถวให้กกตาลนี่ป้า ไม่เท่าสิมกหน่อไม้ปะเก็บเอาผักกระแยงเป็นๆนะมา ออกกระต
คุณห้าม้
ม
คุณห้ามเนาะเขาแบบว่ามันชี้กันจนบกขาว
ข้าวพ้นห้ำสีกระมุนพี่น้องเอ้ยขาวกระบอกขาวอีก เก็บเอาวางกำหนึ่งนี่ก็ได้
มื้ออื่นวันศีลใหญ่เด้อเนาะ
มื้ออื่นวันศีลเพ็ง
ศีลเพ็ง ศีลเพ็งมื้อนี้เนาะ
ห่อแล้วก็มาตัด ผู้บ่อยากตัดก็กินเป็นกีบโลดนี่ แกแล้วก็กินโลด
อืม
บ่อยากตัดก็ตัด ห่อแล้วก็สิได้เอาไปมาไว้ซะก่อนพี่น้อง
เอาต้องมาอีกบ่
เออเอาน้ำใส่มาไว้ไปใส่น้ำ ให้มันถ่วม มาไว้ซะก่อนให้มันในแล้วก็ จังสิได้ต้มมันจังสุกไว้
โอ้ มาไว้ซะก่อนพี่น้องมาหน้า
กระเบือก่อน
มาหน้าไว้ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด
ไปตามกระเบืออัน
ใส่มะกล้วย คล้ายๆกับข้าวให้พี่น้องถ้าเฮามาแล้วมันก็สิสุกเร็วนี่แหละ ถ้าบ่มามันต้มเลยเฮิงเพื่อสิสุก หน่อไม้เฒ่าแม่ละเอิ้นแม่เฒ่าเราสิ มุกหน่อไม้ ตัวเฮาก็จังน่าก็ไปบุญพระธาตุคือกันแหล้วพี่น้อง นี่จุเพิ่นไปบุญพระธาตุบ่อะไรบ่เบิดทุกคนนะ
ไปเบิ
ไปเบิดแล้ว
ด
เงียบเลย
เหลือแต่แม่นี่แหละอยู่ในเฮือนนี่
เหลือแต่แม่เฒ่าอยู่เรือน
เหลือแต่แม่อยู่เฮือนแม่ก็สิสิมกหน่อไม้กินผู้เดียวพี่น้อง
ตำมะกล้วยก็บ่มีผู้กินนำอยู่
ตำมะกล้วยก็ สิตำกินผู้เดียวนี่แหละ
<laughs>
มะกล้วยทานี่ซื้อมาเมื่อนั่นแหละแต่ตลาดดง
อืม
ใครก็บ่อยู่
ไผก็บ่อยู่บ่ไปเบิดละ
กินผู้เดียวเอาตัวนี้ไปใส่กระต้มปอม
อืม ต้มปอม
ไว้
ต้มปอมสุกเร็ว ลมโว้ยพี่น้องเอ้ยลมบึ้มๆอยู่
จะหนังได้ให้ตั้งกับเดียว
เงียบใส่ม้อยอยู่ ลมบึ้มบึ้มโอ้สวนมาเบิ่งสวนผักพี่น้อง สวนผักบ่าวมีก็สิซื้อเอาตะนางนี่แหละไปขังอยู่หน้าเฮา บ่าวต้นกันอยู่นี่แหละบ่าวต้นน่ะอยู่นำหมู่แม่เฒ่า ว่าบ่ได้ไปบุญบ่าวต้น เป็นหยังก็บ่อยากไปบุญ
ถ้าดันแหล่งไปบ่ได้
โอเคพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิเดินทางไปพุ่นแหละ บุญพระธาตุคือกัน เดี๋ยวไปก่อน ขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปพี่น้อง ไก่ไก่งามเบา เบาฝั่งลาวนะ